สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งเขาบอกว่าคาเฟ่ที่เนี่ยครัวซองอร่อยมาก นี่เราดันด้นขับรถจากกรุงเทพเพื่อมาที่คาเฟ่นี้เลยนะ จะมาลองชิมครัวซองที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆ แล้วที่รู้มาเขาบอกว่าครัวซองที่นี่นะเขาใช้แบบเป็นเนยนำเข้าเป็นเนยจากเมืองนอกเลยทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้าน Berg and Bong Luce แล้วปะเราเข้าไปในร้านกัน
พอเปิดประตูเข้ามานะห้องด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เขากำลังทำเบเกอรี่กันเลยทุกคนนี่เขากำลังทำแบบเบเกอรี่ให้เห็นเห็นแบบนี้เลย เป็นห้องกระจกนะทุกคนคือสามารถมองเข้าไปได้เลยว่าเขากำลังทำเมนูอะไร แล้วที่นี่เขาก็ยังมีพวกสโคนครัวซองหน้าต่างๆด้วยทุกคนคือแบบหน้าตาน่ากินมากๆอะแบบเห็นแล้วแบบใจละลายแบบว่าโอ้อยากกินไปหมดอยากสั่งทุกอย่างเลยอะแล้วถ้าใครมาถึงนะก็ต้องสั่งก่อนนะถึงจะไปเลือกโต๊ะนั่งได้ ที่นั่งที่นี่เขาจะมี2ชั้นนะถ้ามองจากข้างบนลงมานี่คือมุมดีมาก แต่เราก็เลือกที่จะนั่งข้างล่างนะแล้วตอนที่เรามานะโชคดีได้โต๊ะพอดีเลยทุกคน ก่อนจะไปที่โต๊ะพาไปดูตู้เก็บเนยเขาก่อน อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเนยแล้วก็นมส่วนใครที่รู้จักนมยี่ห้อนี้บอกกันหน่อยสิอยากไปซื้อชิมบ้าง
อันนี้นะก็จะเป็นที่แบบเราสั่งมาทั้งหมดเนาะก็จะมีเป็น คาปูชิโน่ร้อนนี่แบบ หน้าตาน่ากินมาก แล้วก็อันนี้อเมริกาโน่เย็น เดี๋ยวมาชิมอเมริกาโน่เย็นกัน กาแฟมันจะติดเปรี้ยว ถ้าคุณไม่ชอบเปรี้ยวอ่ะก็คือแบบว่าอาจจะกินไม่ได้ก็ได้แต่สำหรับเราคือกินได้หมดโอเคอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Candy Orange นี่เลยแบบนี้เลย มา คาปูชิโน่เอาไปก่อนเดี๋ยวมาลองดูซิว่าอันนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ดูอันนี้นะอุปกรณ์นะเขาแบบห่อแบบห่อพลาสติกห่ออะไรมาให้เสร็จสรรพอ่ะ มาแกะ อุ้ยมันแบบกรุบกรอบมากทุกคน นี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้แบบดูขนมปังแบบว่าลองกดลงไปนะมันแบบมันแลดูแบบฉ่ำๆมากเลยอะ เนี่ยแล้วตรงข้างบนเขาทำเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยดูดีแบบโอ้หน้าตาน่ากินมากมาลองเลยดีกว่า ต้องสั่ง เป็นเมนูที่ว่า ใครมาต้องสั่ง อร่อย อร่อย อร่อยจริง ดูขนมปังข้างในนี้นะ นุ่มมาก พระเอกของงานก็คือครัวซอง ครัวซองอันเนี้ย85 บาททุกคน เป็น butter ครัวซอง มาดูกัน นี่ทุกคนฟังเสียง ไม่ใช่ชิโอปังนะ มันคือครัวซอง อร่อย เนื้อแน่นมาก เนื้อแน่นเลย กรอบ อร่อยเนื้อแน่น นวล อร่อย อร่อยจริง ใครที่ชอบครัวซองนะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน จริง อร่อย โอ้ทุกคน คาปูชิโน่ร้อนทุกคนดูฟอง ฟองนุ่มกาแฟดี ดีดี ร้านนี้แนะนำต้องมาจริงๆทุกคน อร่อยเลย นี่ อันนี้ก็อร่อยทุกคน อร่อยเลย แล้วชอบความเป็นเส้นๆของมันมากนี่ แบบเนี้ย อร่อยอร่อย มา เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศในร้านให้ มากินกัน
แล้วร้านนี้เขาก็ยังได้รับรางวัล User Choice ทั้งปี 2024 และปี 2025 แต่ต้องบอกก่อนว่าใครที่จะมาร้านเนี้ยไม่มีที่จอดรถนะ ต้องหาจอดริมถนนเอา
เมื่อกี้เราได้เข้าไปนั่งชิมในคาเฟ่เรียบร้อยแล้วทุกคนคืออร่อยมาก แต่ว่าร้านเขาอาจจะแบบเล็กนิดนึงเนาะแต่แบบโอเคที่นั่งเขาก็มีเยอะแหละ แล้วก็แบบมี2ชั้นเลยทุกคนครัวซองอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็อะไรนะที่เป็นแบบว่า candy อะไรสักอย่างนึงเอออันนั้นน่ะอร่อยแล้วข้างนอกเขาจะแบบเป็นพันแบบกรอบๆอ่ะอร่อยอันนี้คืออร่อยเลยแบบเอออร่อยแล้วที่นี่นะเขาก็ยังได้รับ User Choice ด้วยเนาะนี่เขาก็จะมีรางวัลการันตี Best of 2025 User Choice ถ้าใครมาแปดริ้วเนาะก็ลองแวะมากินที่ร้านนี้ได้เนาะชื่อว่าร้าน Burke and Boulanger นี่ทางเข้าก็จะมีน้องตุ๊กตา คุกกี้ต้อนรับอยู่ ร้านน่ารักทุกคน โอเค ไปแล้วสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือถ้าเกิดว่าใครมีคาเฟ่ไหนแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้หรือใครเคยมากินที่นี่แล้วมีเบเกอรี่ตัวไหนที่เราจะต้องกลับมาลองอีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ถ้าใครดูผ่าน Facebook ก็อย่าลืมไปกดติดตามที่หน้าเพจ Facebook ของเราด้วย หรือว่าจะดูความเคลื่อนไหวผ่าน IG หรือจะไปดูคลิปสั้นที่ช่อง TikTok ก็ได้